ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่เก้าเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กดตกไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างราโยบาเยกาโนเจอกับลัดปันมัดนะครับผมได้ตรงให้ต่อราโยไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมลัดปันมัดบุกมาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปตังในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาหกวันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมตันเจอกับเซาแธมป์ตันนะครับวูฟอยู่อันดับที่ยี่สิบของลีกนะครับส่วนเซาแธมป์ตันอยู่อันดับที่สิบเก้าของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าวูฟบุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างวูฟสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับเก้านัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับฟอร์มลงดูแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับในนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มลงดูดีเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างวูฟจะไม่บวกสามบวกหนึ่งนะครับตัวหลักๆก็จะมีมาริโอเลมิน่าเจาโกเมสและก็มาติอุสกุนย่านะครับส่วนทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันจะไม่บวกห้าสี่หนึ่งนะครับนำทัพมาโดยฟินดาวอาดัมอาร์มสตองและก็คาเมรอนอาร์เชอร์นะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นวูฟเปิดราคามาต่อครึ่งเม็ดนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบมาทางเจ้าบ้านอย่างวูฟมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้วูฟดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูแล้วมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อวูฟแฮมตันไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่อวูฟแฮมตันไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีร้านอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ